สาราณียธรรมคำพ่อครูสอน ตอน ปัญญาเคียงคู่ศรัทธา 1. ผู้มีปัญญาที่สำเร็จช้าเพราะเอาแต่แก้ตัวสำเร็จ 2. ผู้มีศรัทธาที่มีปัญญาไม่มากประสบผลสำเร็จได้เพราะเคารพยอมรับสิ่งดีๆจากผู้มีปัญญา 3. ผู้มีปัญญาประสบผลสำเร็จได้เพราะเคารพยอมรับสิ่งดีๆจากผู้มีศรัทธาและผู้ไม่ค่อยมีปัญญา 4. ผู้มีศรัทธาที่ไม่สนใจผู้มีปัญญาเลยจะสำเร็จช้าหรือไม่สำเร็จเลย 5. ผู้มีปัญญาก็ดี ผู้มีศรัทธาก็ตามที่เคารพยอมรับ ยอมเรียนรู้สิ่งดีๆจากอีกฝ่ายอย่างตั้งใจและเต็มใจ ย่อมประสบผลสำเร็จได้ไว พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ หนังสือถอดจากหัวใจโพธิรักษ์ หน้า 111